สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Wonder Hero นะครับ ที่เป็นเกม Play to Earn ในรูปแบบของเกมมือถือนี่แหละครับ โดยเขามี Inspiration มาจาก Final Fantasy นะ ซึ่งทำให้รูปแบบการเล่นของเกมนี้เป็นลักษณะของ Turn-Based อาร์ พี จี ครับ ที่มีรูปลักษณ์ของตัวละครแบบอนิเมะ รายละเอียด detail ของเกมนี้จะเป็นอย่างไร อะไรบ้างที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ เกม Wonder Hero ครับ ต้องบอกก่อนว่าอยู่ใน chain ของ Matic หรือ Polygon นี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็น chain ที่มีคนเล่นไม่เยอะมากนักนะ แต่เขามี plan ที่จะขยับขยายมาสู่ Binance Smart Chain ด้วยเหมือนกันนะ ใครที่อยากเล่นใน บี เอส ซี อาจจะต้องรอกันหน่อยนะครับ ผมพาไปดูตัวอย่างเกมก่อนแล้วกันนะ อันนี้นะครับ ในการเล่นเกมเนี่ย เราจะต้องส่งตัวละครของเรา สี่ ตัวลงไปต่อสู้นะครับ โดยมีทั้งโหมดของ พี วี พี พี วี อี แล้วก็การ raid boss ครับ ตัวละครจะมีการใช้ skill และการใช้ท่าจู่โจมต่างๆ ตามแต่อาวุธของตัวละครนั้นๆด้วยนะ การใช้ฟังก์ชันการวางแผนในการเดินในพื้นที่ของแต่ละด่าน เรียกว่าคล้ายๆกับ Final Tactics แหละครับ คุณจะสามารถสะสมตัวละครหรืออาวุธของคุณเนี่ยเอาไป Mix and Match กันได้มากถึงหลายร้อยแบบครับ และตัวละครจะมีอาชีพให้เลือกทั้งไม่ว่าจะเป็น tank damage หรือว่าเป็นตัว heal นะ และตัวละครกับอุปกรณ์ต่างๆนี่เองครับที่เป็น Nft คุณสามารถเอามาซื้อขาย แล้วก็แลกเปลี่ยนได้ในระบบตลาดกลางของตัวเกมครับ โทเค็นของตัวเกมเนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง ตัวนะ ตัวแรกก็คือ ดับเบิลยู เอ็น ดี หรือ Wonder Hero นั่นเองครับ และอีกตัวก็คือ เอช โอ เอ็น Hon นะ หรือว่า Honor ครับ ทั้งสองตัวเนี่ยมี use case ที่เรียกว่าเท่าๆกันเลยทีเดียวฮะ ซึ่งตรงนี้ไม่เหมือนเกมอื่นนะ เพราะการอัปเกรดตัวละครและก็อุปกรณ์ต่างๆครับ จะต้องใช้เหรียญที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการใช้เหรียญร่วมกันด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูในรายละเอียด White Paper กันอีกทีหนึ่งครับ โดยตัว Wonder ดับเบิลยู เอ็น ดี เนี่ยจะทำการขาย Public Sale จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญครับ ราคาเริ่มต้นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี ที น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับ เพราะว่า ยี่สิบ เนี่ยจะมีการปล่อยขายในแพลตฟอร์มของ Polkastarter ด้วยนะ การขาย Public ก็น่าจะหลังจากนั้นครับ ซึ่งจะปล่อยให้บุคคลทั่วไปซื้อขายกันด้วย แล้วก็มีระยะเวลาในการล็อกเหรียญด้วยนะ ในมุมล่างซ้ายนี้ครับ Roadmap ของตัวเกมครับ ตอนนี้เราอยู่ในเดือนตุลาคมนะครับ มีกิจกรรมต่างๆ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ อันดับแรกก็คือการขายเหรียญนั่นแหละครับ รวมไปถึงการขายกล่องกาชาปองด้วยครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกไว้ว่ามีการขายทั้ง Wonder Box แล้วก็ Hero Skin ครับ และในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีระบบ Beta Test ออกมาครับ ในส่วนเดือนหน้าพฤศจิกายนจะมีการเปิดเกมให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับ เรียกว่าค่อนข้างไวมากนะ ใครสนใจเกมนี้เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ต้องจับตากันดูเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของโซเชียลมีเดียกันบ้างนะ Twitter ของ Wonder Hero นะครับ เข้าร่วมเมื่อสิงหาคม ปีนี้นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ สี่หมื่นสองพัน คนครับ แล้วก็ Telegram นะ มีอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน คนครับ แล้วก็มีกลุ่ม Telegram คนไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี่แหละ ใครสนใจก็เข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มของ Telegram คนไทยได้นะครับ มาดูในรายละเอียดของ White Paper ตัวเกมกันบ้างดีกว่าครับ รูปแบบหลักๆของเกมเป็นลักษณะของ Turn-based อาร์ พี จี ที่มี Final Fantasy เป็น Inspiration ครับ ซึ่งทำให้เราต้องเลือกใช้แท็กติกและความสามารถของตัวละครในการต่อสู้นะ แน่นอนครับ เกมในลักษณะแบบนี้ย่อมมาร่วมกับการสะสมตัวละครครับ รวมไปถึงการสะสมอาวุธด้วย ด้วยอาวุธเนี่ยจะมีธาตุด้วยนะ การ earn หรือการหารายได้จากตัวเกมนี้นะครับ ก็เหมือนกับเกมอื่นๆทั่วไปนั่นแหละฮะ ก็คือการตะลุยด่าน การต่อสู้ต่างๆ การซื้อขายอุปกรณ์ครับ และก็การ staking รวมไปถึงการ stake เหรียญและตัวละครด้วยนะครับ ตัวละครหรือตัวฮีโร่ในตรงนี้เขาลงเอาไว้ว่ามี สิบเจ็ด ตัวนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่า แต่คิดว่าจุดเด่นของเกมเนี่ยจริงๆไม่ใช่ที่ตัวละครแล้วฮะ เป็นการสะสมอาวุธมากกว่านะ เพราะอาวุธเนี่ยมีเลือกถึง สี่ร้อย แบบขึ้นไปเลยนะครับ รูปแบบของ gameplay ในตัว Wonder Hero White Paper ไม่ได้ลงรายละเอียดไว้นะครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูในอัปเดตจากตัว Medium ของเขาหลังจากจบการรีวิว White Paper แล้วกันนะครับ โครงสร้างของตัวเกม การใช้เหรียญต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ อัปเกรดส่วนต่างๆ จะใช้เหรียญที่แตกต่างกันครับ เรียกได้ว่ามันสามารถทำให้เกิด use case ของเหรียญในปริมาณที่ใกล้เคียงกันครับ อย่างเช่น อย่างเช่น การอัปเดตตัวละครนะ ก็ใช้เหรียญ Wonder เพียงอย่างเดียวนะครับ การอัพอุปกรณ์สวมใส่จะใช้ฮอนอย่างเดียวครับ แต่ในส่วนของอาวุธหรืออุปกรณ์ชนิดต่างๆ มันก็จะใช้เหรียญทั้งสองตัวนะ ในการที่จะเอาไปอัปเกรดแบบควบคู่กันครับ ผมคิดว่าดีนะในระบบนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดการ balance ของเหรียญทั้งสองตัว ในที่ราคาเนี่ยก็จะน่าจะวิ่งใกล้เคียงกันแหละนะฮะ skin ของตัวละครครับ คุณสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวละครของคุณได้ด้วย skin ที่เขาจะนำมาให้เลือกซื้อในเกมนะ หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของกล่องกาชาปองก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เขาเขียนว่าไม่ได้เพิ่มพลังหรือ ability ของตัวละครนะ เรียกได้ว่าตกแต่งความสวยงามให้กับตัวละครได้อย่างเดียวนะครับ ระบบ Tokenomics ของตัวเกมครับ เหรียญ Wonder เนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ แต่ออกขายใน Public แค่หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้แล้วกันนะ แม้จะขาย Public Sale หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญครับ แต่ Private Sale ค่อนข้างเยอะนะครับ ราวๆสิบห้า ล้านเหรียญเลยนะ และราคาก็เริ่มต้นใน Private อยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี ที ครับ ตัวนี้พอเลื่อนลงมานะครับ Private Sale จะมีการปลดล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวันแรกที่มีการปล่อยเหรียญ แล้วหลังจากนั้นก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกๆ quarter นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Private Sale คืออะไรฮะ ก็คือหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ เรียกได้ว่า Private Sale ปลดล็อกครั้งแรกจำนวนเท่ากับ Public Sale ทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำเตือนแล้วกันนะครับ ยังไงใครที่เขาซื้อเหรียญก็จับตาดูตัวนี้ให้ดีๆอีกทีหนึ่งนะ ส่วนของทีมงาน Developer ของตัวเกมนะครับ ก็มีข้อมูลแล้วก็ลิงก์ Twitter ใครสนใจสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตัวนี้ได้นะครับ แต่ตัว Audit เนี่ยผมยังไม่เห็นนะ คาดว่าน่าจะมาอัปเดตในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันครับ ส่วนรูปแบบของการเล่นนะครับที่มีอัปเดตใน Medium นะ ในโหมดต่างๆของเกมครับ ก็จะมีทั้ง พี วี พี พี วี อี โดยที่ พี วี อี เนี่ยจะเป็นลักษณะของการตะลุยด่านเนาะ อันนี้นะฮะเหมือนในเกมมือถือเลยนะครับ ที่คุณจะต้องผ่านด่านนั้นๆ เพื่อเปิด map ใหม่ครับ ตะลุยไปเรื่อยๆนะ หลังจากที่คุณชนะด่าน คุณก็จะได้รางวัลที่ drop มาจากในด่านนะครับ แล้วก็ระบบของ พี วี พี ที่คุณจะต้องเลือกตัวละคร สี่ ตัวครับ เพื่อไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น ก็จะเป็นในลักษณะของการไต่ rank เพื่อทำอันดับให้ได้รางวัลตอบแทนมานั่นเองครับ ฟังก์ชันของการต่อสู้ครับ ตรงนี้ผมว่ามันมีการวางแผนที่ค่อนข้างซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ เพราะคุณจะต้องเลือกแผนที่หรือพื้นที่ที่คุณจะเดินไปครับ แล้วก็ทำการต่อสู้กับตัวละครนะ ซึ่งในพื้นที่นั้นๆครับ ในแต่ละด่านเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆกันนะ อย่างในรูปนะครับ ก็เป็นพื้นที่คล้ายๆกับลาวาล่ะ ที่จะก่อความเสียหายให้กับตัวละครที่ไปยืนบนพื้นที่นั้นได้ครับ และการเลือกตัวละครเข้าไปต่อสู้เนี่ย จากที่บอกไปเรื่องของอาชีพตัวละครแล้วนะครับ แต่ละตัวก็จะมีค่าพลังรวมไปถึง skill ที่แตกต่างกันด้วยครับ คุณสามารถเลือกอาวุธ อุปกรณ์สวมใส่ รวมไปถึงการ up level ให้กับตัวละครด้วยนะ ก็คล้ายๆกับขวด อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละฮะ ที่คุณจะไปเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนะครับ ตัวละครจะมีเผ่าครับ ซึ่งเผ่าในเกมนี้มีอยู่ สาม เผ่าครับ มี Human มี Mech แล้วก็ Cyborg นะครับ จะมีการแพ้ทางชนะทางกันระหว่างเผ่า แต่รายละเอียดยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่าจะอัปเดตให้อีกทีนะครับ ยังไงก็รอกันอีกแป๊บหนึ่งนะ ระบบอาวุธครับ เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับ เพราะอาวุธเนี่ยจะมีหลากหลายธาตุ และก็หลากหลายแบบให้เลือกครับ ถ้าอย่างในภาพเนี่ยก็เป็นตัวปืนนะ ก็สามารถยิงได้ในระยะที่กำหนดครับ ไม่สามารถยิงทะลุได้นะครับ ก็ยิงได้แต่ตัวที่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นอีกแบบนึง อันนี้จะเป็นอาวุธแบบเหมือนเจาะเกราะนะ ยิงโดนทีเดียวทั้งสองตัวละครนะครับ หรืออาจจะเป็นธนู อ่ะ มีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ธนูเนี่ยสามารถยิงอ้อมเข้าไปได้นะ คุณก็ต้องเลือกหลากหลายตัวละครหลากหลายอาวุธเพื่อมาแมทกันครับ แล้วก็วางแผนในทีมคุณนะครับ เรียกว่าเป็นแท็กติกที่มีมากนะครับ แล้วก็สามารถผสมกันด้วยเพื่ออัพระดับของอาวุธของคุณให้แข็งแกร่งมากขึ้นครับ ระบบการต่อสู้บอสครับ บอสเนี่ยจะมี body part หรือชิ้นส่วนต่างๆ ในตามแต่ละชิ้นส่วนของบอสนะครับ โดยจะมีธาตุที่แตกต่างกันไปด้วยนะ คุณจะต้องเออทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของบอสเนี่ยแตกออกนะครับ เพื่อลุ้นโอกาสในการ drop ของ rare ครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะไปอิงระบบธาตุของอาวุธของคุณนั่นเองครับ ปกติเกมอื่นๆนะต้องชนะธาตุใช่ไหมฮะ อย่างเช่นธาตุไฟคุณอาจต้องเอาธาตุน้ำมาเพื่อชนะครับ แต่เกมนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ เกมนี้คุณจะต้องนำธาตุแบบเดียวกันมาตีครับ ถ้าคุณนำธาตุที่แตกต่างกันหรือไม่เหมือนกันมาตี ไอตัวค่าพลังของบอสในชิ้นส่วนนั้นๆจะไม่ลดนะครับ มันก็เหมือนบังคับไกลๆให้คุณไปซื้อหรือเปิดกล่องกาชาปองในส่วนของอุปกรณ์ล่ะ เพราะคุณจะต้องเอามา match กับตัวละครแล้วมาต่อสู้บอสด้วยครับ มีระบบการเดินหลบ skill บอสครับ อย่างในรูปเนี่ยเมื่อบอสจะใช้ skill ต่างๆนะจะมีคำเตือนบอกที่พื้นนะครับ คุณก็ต้องเดินหลบละเพื่อไม่ให้โดน skill ของบอสนะแล้วก็เสียเลือดนะครับ เรียกได้ว่าระบบต่างๆที่วางมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ Wonder Hero ใครสนใจเดือนตุลาคมนี้ย้ำอีกทีนะ เดือนนี้นะครับ มีอีเวนต์เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายเหรียญขายตัวละคร อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงการเปิดระบบ test เกมครับ และเกมเนี่ยจะเปิดจริงๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือเดือนหน้านี้แล้วนะฮะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวทาง Playalot ผมจะมาแจ้งให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ